ราคาทองวันนี้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดปรับสี่ครั้งแล้ว สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำมาฝากกันค่ะ สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตลาดคงที่ไม่เพิ่มไม่ลดในครั้งที่หนึ่ง ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองร้อยหกสิบสี่บาท เก้าสิบหก สตางค์ และขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท และขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ โดยระหว่างนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้นลง โดยครั้งที่สองปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สามปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สี่ปรับลง ห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งส่งผลให้ราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามร้อยสิบ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ และขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ